น้องแอบิเกลตัดผมทรงนี้น่ารักขึ้นมาก ยิ่งโตหน้ายิ่งออกฝรั่ง น้องแอบิเกลลูกสาวชมพู่อารยา ตัดทรงนี้น่ารักขึ้นมาก เป็นคุณแม่ซุปตาลูกสามที่มีแฟนๆติดตามจำนวนมากสำหรับชมพู่อารยาและในวันที่ 18 มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ชม ซึ่งในทุกๆปีก็จะมีคลิปและภาพโมเมนต์ความน่ารัก ความอบอุ่นในครอบครัวที่ทุกคนตั้งใจมาเซอร์ไพรส์เด็กๆเป็นอย่างไรบ้าง พี่ชายน้องแอบิเกลมีแกล้งกันบ้างไหม มันก็คงเป็นสิ่งแวดล้อมที่เขาต้องเติบโตไป คือน้องก็จะแสบหน่อย แววก็จะออกละ เขาอยากเล่นตามพี่ เห็นพี่ปีน เขาก็อยากจะปีนบ้าง ก็เป็นในวัยของเขาอะไรแบบนี้ มีการดุหรือห้ามลูกๆไหม ห้ามทุกวันอยู่แล้ว เราก็ต้องคอยดูตลอด แต่ก็มีบ้าง เพราะเด็กผู้ชายเขาจะเล่นกันแรง บางทีเขาเล่นอะไรกันแบบเด็กผู้ชาย น้องแอบิเกลก็อยากจะเข้าไปเล่นด้วย บางทีเขาก็เสี่ยงโดนลูกหลง เราก็ต้องคอยบอกให้เขาเล่นกันระวังระวัง น้องแอบิเกลดูแข็งแกร่ง เก่งมากค่ะ เวลาน้องมาเล่นด้วย พี่ๆเป็นอย่างไร เขาก็จะโวยวายให้เอาน้องออกไป เพราะว่าเด็กโตเขาก็อยากเล่นกัน ล่าสุดมีคลิปกัดนิ้วน้อง คุณแม่อยู่ในเหตุการณ์ไหม แม่ถ่ายเองก็ไม่คิดว่าจะกัด เห็นเขาเล่นกันน่ารัก สักพักกัดนิ้วหัวสั่นเลย ก็รู้สึกใจหายแต่ก็แอบตลกนิ้วเป็นรอยฟันเลย เพราะว่าเขาหมั่นเคี้ยว มันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกน้องเอามือเข้าไปแหย่ปากพี่ พี่ก็กัดเบาๆ แล้วเขาก็สนุกก็แหย่อีกสักพัก พี่มันหมั่นเคี้ยวก็เลยกัดเลย แต่เราก็บอกว่าทำไมทำน้อง น้องเจ็บนะครับ ก็คือเขาอดไม่ได้ เขาหมั่นเคี้ยว ส่วนน้องพอป้าเจี๊ยบอุ้มไปก็กรีดร้อง